ครับผมร้าน JEK Suspension นะครับก็คันนี้นะครับเป็น Newfortuner นะครับ 2021 อยากจะอัปเกรดโช้คอัพใหม่นะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยที่เขาขับไม่ได้เลยทั้งมีอาการโคลงเด้งแข็งกระด้างขับออกต่างจังหวัดทีก็คือปวดเมื่อยกันเป็นวันๆเลยทนไม่ไหวแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเกรดโช้คอัพใหม่เลือกเป็นชุดโช้คของ Profender รุ่น Queen Series หน้า Queen Series หลัง Piggyback sub tank ปรับ8ระดับสปริงหลักของ Profender แบบ Progressive ชุดหน้า Queen Series สีแดงสไลด์กระบอกนะครับปรับสูงต่ำได้โหลดได้สูงเท่าเดิมได้ยกได้ครอบคลุมเลยมาพร้อมสปริงเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับนุ่มปรับหนึบ 16 ระดับมาพร้อมเบ้าหัวโช้คนะครับก็คือถอดของเดิมออกจับชุดนี้ยัดเข้าไปได้เลยส่วนข้างหลังเป็นตัว
Okay.
sub tank Piggyback ปรับนุ่มปรับหนึบได้ 8 ระดับตรงนี้เป็น sub tank แยกนะครับตัวแทงเป็นอลูมิเนียมแบบฟินอลูมิเนียมก็คือจะระบายความร้อนได้ดีกว่าเป็นแบบคีบส่วนสปริงหลังนะครับเป็น progressive เนี่ยมันก็จะมี2ค่า K ในตัวนะครับมันมีจังหวะช่วงทีแล้วก็จังหวะห่างช่วงจังหวะทีเนี่ยมันจะเก็บซับแรงกระแทกในความเร็วต่ำหรือบรรทุกน้ำหนักน้อยส่วนกดห่างๆเนี่ยมันจะทำหน้าที่ตอนที่มีน้ำหนักบรรทุกเยอะหรือใช้ความเร็วสูงมันก็จะหนึบแล้วก็จะนิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะติดตั้งใน
Okay.
Newfortuner 2021 ทั้งชุดแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองกันนะครับผมว่ามันหนึบนุ่มขนาดไหนมันดีกว่าโช้คเดิมเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้รถลงห้อยแล้วนะครับติดตั้งเสร็จแล้วสำหรับ Newfortuner 2021 ใส่ชุดโช้ค Profender หน้า Queen Series หลัง sub tank Piggyback ปรับ 8 ระดับสปริง Profender นะครับอันนี้เป็นระยะ standard นะครับความสูงเท่าเดิมไม่ยกไม่โหลดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างหลัง ข้างหลังนี่ใครขับตามนี่มองเห็นเลยชัดเลยนะครับส่วนข้างหน้า ประมาณนี้
Okay.
เดี๋ยวเราไปตั้งศูนย์ไปลองรถกับลูกค้ามันหนึบมันนิ่งขึ้นขนาดไหน
แล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะลองโอเคไหม
ตัวนี้ โอเคนะคือผมขับพวกคอสะพานพวกนี้นิ่งดี
นิ่งใช่ไหม
แล้วก็พวกรอยต่อถนนน่ะผมขับไปครั้งแรกมันก็ออกจะตึงๆหน่อยผมก็บอกเขาเช็คลมเขาไม่ได้เช็คให้ผมก็เลยมาเช็คอีกทีนึงอ้าวมันลมมัน40
นะ เติมไป40เลย
ใช่ครับ ลมยางแนะนำตัวละ30 32ก็พอพี่
อันนี้ศูนย์มันเติมมาให้นะเติมมา 40เลย
ใช่ครับ หน้ามันจะไม่ค่อยทิ่ม
เออมันแค่นี้เท่าไหร่
ตอนนี้หน้าเบอร์8หลังเบอร์3นะครับเน้นขับสบายเน้นนุ่มหน่อยหากมีน้ำหนักบรรทุกเช่นผู้โดยสารนั่งเต็มหรือว่ามีสัมภาระเนี่ยลองขับดูก่อนถ้ามันเริ่มโค้งไปที่ปรับข้างหลังอย่างเดียวก็พอปรับขึ้นสักเป็นเบอร์4เงี้ยครับ
อ๋อ อืม
เบอร์ 4เบอร์5ขึ้นไปเพราะข้างหน้ามันคงที่อยู่แล้ว
อืม ในด้านหน้าเรานี่ตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะ4อะ
8ครับ
แปดแล้วเต็มแล้วเหรอหน้ามันได้เท่าไหร่ปรับ 16 อ๋อได้ครึ่งหนึ่ง
16 ครับ 16 ใช่ครับลองจำสะพานดูนะ
ดีขึ้นโอเคกว่า
นิ่งขึ้นครับ
โอเคกว่าเดิม
ลองดูจังหวะขึ้นลูกแล้วนะ
เบรกก็มั่นใจขึ้นเนาะ
เบรกมันจะแบบออกซ้ายออกขวาใช่ไหม
มันจะไหลหน่อย มันจะไม่ค่อยอยู่อันนี้เออใช้ได้แต่ต้องลองเร็วๆอีกที
ขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นการไม่เบรกนะครับปล่อยไหล มันขึ้นลงแล้วปุ๊บมันนิ่งเลย
ตึกไหมปกติมันตึกนะ
นี่จะเป็นหลังเต่าต้องระวัง เต่าจะแบบนี้แหละปกติ
ตึกนะ โอเคดีกว่าเดิมครับ
เกิดว่าจ้ำลงคอสะพานแรงๆเงี้ยของเดิมมันจะแกว่งเลยใช่โช้คใหม่สปริงใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีระยะของมันระยะ
นี่เลย แข่งเลย
run-in นะครับพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะนุ่มลง
อืม
นะครับก็คือแรกๆเนี่ยพวกน้ำมันมันยังไม่เข้าที่วาล์วยังเปิดไม่เต็มที่นะครับก็อาจจะมีตึงๆบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็สปริงของใหม่มันก็จะตึงกว่าพวกสปริงที่เกิดการใช้มาแล้วพอนวดไปสักระยะหนึ่งมันก็จะนุ่มลงมาอีกนิดหนึ่ง
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
แต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าต้องระยะยาววิ่งไกลๆต้องดูอีกที
ไม่ตะกี้แกแบบว่าถ้าปรับลงให้มันนุ่มกว่านี้ข้างหลังเป็นสองได้ไหมแต่อย่างนี้ต้องปรับแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะนิ่มใช่ปะ
อยากได้นุ่มไปเลยเราก็ปรับหลังไปก่อนก็ได้ครับ พอมันนุ่มปุ๊บเนี่ยเราก็ลองจับ feeling ดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเราควรจะปรับเพิ่มขึ้นไหมนะครับคือมันนุ่มไปไหมสำหรับเราอะไรประมาณ
อืม
ถ้าจะปรับเบอร์2เดี๋ยวพี่ลงสะพานแล้วก็ชิดซ้ายนะครับข้างหลังผมจะปรับเบอร์2ให้
อ๋อ
ข้างหลังปรับง่ายเดี๋ยวข้างหน้าผมจะบอกวิธีปรับอีกที
แต่รู้สึกมั่นใจขึ้นนะ <laughs> คือถ้าหนึ่งหนึ่งนี่จะนุ่มสุดแล้ว
นุ่มสุดแล้วครับ
สองก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ขึ้นคอสะพานตรงนี้มันจะเป็นทางแบบเฉียงๆหน่อย
โอเคได้
ครับเดี๋ยวถ้าปกติถ้าขึ้นเฉียงเงี้ยคือรถสะบัดเลย
ปึ๊กสองทีนะ มันทีเดียวอยู่
คือข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เบอร์8ก็จะเป็นค่ากลางๆถ้าเกิดว่าเอานุ่มกว่านี้ก็อาจจะลดเหลือเบอร์6แต่อย่างที่บอกครับยิ่งปรับนุ่มความหนึบมันก็จะน้อยลง
หายไปใช่ไหม
ใช่ครับมันจะต้องแลกกัน
โอเคเลยโอเคเลย
ครับพวกรอยต่
อืม
กว่าก็เก็บได้ดี
เก็บใช้ได้ก็เก็บได้ดีนะ
เรียบร้อยนะครับ ก็คันนี้ Newfortuner 2021 ไปตั้งศูนย์แล้วไปลองรถกับลูกค้ามาแล้ว ก็ใช้เป็นชุดโช้คของ Profender หน้า Queen Series ปรับ 16 หลังตัว Sub Tank ปรับ 8 เป็น Piggyback แล้วก็สปริงหลังของ Profender ชุดนี้ค่อนข้างที่จะมีความหนึบความนุ่มพอสมควรเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการเก็บซับแรงกระแทกรอยต่อถนน พวกโดดจ้ำคอสะพานพวกนี้รถนิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็พี่เขาได้ลองขับแล้วบอกว่าเออดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเยอะมากสำหรับชุดนี้นะครับ ใช้งบประมาณ 47,500 บาททำให้รถ PPV คันนี้นั่งสบายขึ้นขับขี่เดินทางไกลไม่เหนื่อย คนเฒ่าคนแก่นั่งสบาย เด็กเล็กนั่งสบายสำหรับใครนะครับที่มี Fortuner นะครับอยากจะอัปเกรดช่วงล่างใหม่อยากได้ความหนึบความนุ่มนั่งสบายขับขี่เดินทางไกลไม่เหนื่อยสำหรับชุดโช้ค Profender เนี่ยก็จะมีเริ่มต้นงบหมื่นกว่าบาทก็มีโทรมาปรึกษากันได้